สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข สั่งการให้สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.เดินหน้าชีวิตวิถีใหม่ต่อไป พร้อมสนับสนุนงานสร้างเสริมสุขภาพค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะประธานกรรมการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ได้กล่าวว่าที่ประชุมกรรมการกองทุนได้รับทราบความคืบหน้าการดำเนินงานป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยปรับการทำงานของสสส.ที่ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขในการสื่อสารรณรงค์สร้างความตระหนักและสนับสนุนการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดตั้งโครงการสร้างเสริมสุขภาพป้องกันการแพร่ระบาดซึ่งปัจจุบันมีกว่า 55 โครงการแบ่งออกเป็น 1 โควิด -19 Literacy ให้ความรู้ที่ถูกต้องในการป้องกันเฉพาะกลุ่มอาทิเด็กผู้พิการพระสงฆ์เป็นต้น 2 Social Distancing สร้างแพลตฟอร์มต้นแบบในการเว้นระยะห่างทางสังคมนำร่องในกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์ร้านอาหารโรงพยาบาลผู้โดยสารรถประจำทาง 3 Mental Health ประสานเครือข่ายวิชาชีพในการดูแลและป้องกันสุขภาพจิตโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุบุคลากรทางการศึกษา 4 High Risk Support กลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงได้แก่พ่อค้าแม่ค้าหญิงตั้งครรภ์และ 5 New Normal เสริมความตระหนักในการใช้ชีวิตวิถีใหม่โดยเฉพาะในกลุ่มคนไร้บ้านร้านอาหารและบุคคลทั่วไปค่ะ ในขณะนี้ถือว่าประเทศไทยสามารถควบคุมโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะแต่อย่างไรก็ตามยังจำเป็นต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยเมื่อออกจากบ้านเพราะเป็นการป้องกันตนเองในเบื้องต้นได้ดีที่สุดค่ะ